มาส่งค่ะเอาค่ะเล็กไทยค่ะปากปลายซิบในค่ะเนาะอ่ามื้อนี้ได้ก็พี่น้องค่ะได้เลยเรียบเฮียนแทงตอนใหม่ในค่ะเนาะเต็มเหมือนเมื่อตอนป่นมาในค่ะเนาะฝึก ผันอักษรสูงกับวรรณยุกต์ในค่ะเนาะ กำค่ะ เอาค่ะอ่าที่ในฝึกผันอักษรสูงกับวรรณยุกต์นะคะเนาะอักษรสูงมี สิบเอ็ด ตัว คือ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบนะคะเนาะตั้งเสียงมี สิบเอ็ด ตัวนะคะตัวเสียงสูงหลายๆค่ะในเจ้านั้นเนี่ยออกเสียงว่าขอขอชอทอทอพอฟอซอซอสอหอในเสียงมันออกเสียงเป่าใต้เฮาจึงในห้องว่าอักษรสูงนะคะ พันได้สามเสียงคือเสียงเอกเสียงโท และเสียงจัตวานะคะเนาะออกเลยสามเสียงนะคะพี่น้องเขา ออกเลยสามเสียงเพราะฉะนั้นออกเลยเสียงจึงคือเนี่ยเฮาคามารีเพียนจำกันค่ะที่ในในรูปในค่ะเนาะรูปในป่องว่าเป็นหางฟางมันค่ะเนาะอ่าหางฟางมัน ที่ไหนค่ะหางฟางมันนั่นก็สังเกตามันติงเกตามันนั่นค่ะเนาะอ่าหางฟางมันได้ก็ได้เป็นอ่าอันนี้ออกเสียงยักษ์ใต้เฮาค่ะเขาห้องว่าเอกเสียงเอกเด้ค่ะเนาะอันนี้ออกเสียงจำใต้ใต้เฮาค่ะออกเสียงโท ไม้ไม้โทเสียงโทไม้เอกเสียงเอกในค่ะเนาะอันนี้เป็นห้องไม้เอกอันนี้เป็นห้องไม้โท พอใส่ไม้โทก็ออกเสียง เอ่อ sorry พอใส่ไม้เอกก็ออกเสียงเอกพอใส่ไม้โทก็ออกเสียงโทนั่นค่ะเนาะเอาค่ะ เสียงเป่าๆนั่นได้ก็มันออกเสียงจัตวานั่นค่ะเนาะสังเกตว่าเฮาคาเล็บเฮียนตอนเงามันมาได้แต่ก็เฮาคาเตป่องใจรายงานอยู่นั่นค่ะเนาะ เอาค่ะเฮาคาโฮมตัวมันด้วยจอมกันค่ะขออาขา ขออาขาไม้เอกขา ขออาขาไม้โทค่า ขาขาค่า ชออาฉา ชออาฉาไม้เอกฉา ชออาฉาไม้โทชา ชาฉาชา ทออาถา ทออาถาไม้เอกถาทออาถาไม้โทท่าถาถาท่าผออาผา ผาผาผ้าฝออาฝา ฝาฝาฟ้าค่ะเนาะ สออาสาไม้เอกสาไม้โทซ่าสาสาซ่าหออาหา ไม้เอกหาไม้โทห้าหาหาห้าอ่าเสียงมันสังเกตว่าเฮาคาเอาอักษรสูงเหือมนั้นเสียงสูงมาเสิวรรณยุกต์ ในจึงมาเสิต้นเสียงในจึงในจึงออกเลยสามเสียงก้วยในค่ะเนาะมันนำออกเลยห้าเสียงเหมือนเจิงอักษรกลางเฮาคาป่นมานั่นในค่ะเนาะตีเลยใส่ไม้เอกไม้โทอีกก็นั่นก้วยพอเฮาคาเตียงไปเสียงมันได้ก็ตีเป็นเสียงโทเสียงจัตวาเสียงเอกเสียงโทเสียงจัตวามันจึงเขาลัดมานั่นค่ะเนาะเสียงนั้นเป็นเสียงอันนั้นอันเจอ เครื่องหมายมันได้ก็อันใจอันใจเครื่องหมายมันได้ก็เตมีสองอันก็เตมีไม้เอกไม้ไม้โทไว้หนึ่งขนาดเนาะเอาค่ะในได้ก็เป็นตอนหนึ่งในค่ะเนาะอ่าสังชื่อว่าเป็นอักษรอักษรสูงในตื้นว่าออก ออกสามเสียงมือในกู้อันเน้นค่ะเนาะสังเกตว่าใครเห็นทางตอนใหม่เนี่ยก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าไปลืมคอมเมนต์มาว่าใครเห็นตอนใหม่ในค่ะหน้ามาสุงค่ะ